ครับ มื้อนี้สิเฮ็ดลาบปูครับผม นี่ครับ มันปูแกะออกแล้วนะครับ ประมาณ 15 ตัวนะครับผมพี่น้องนะครับ นี่ครับ ผมแกะ ผมจะรอตำครับผม 15 ตัว ครกบักใหญ่ครับนี่ นี่ครับผมนะครับ บ่ได้เอาขาตั้งกล้องมาครับ ขาตั้งกล้องอยู่ในรถพี่น้องนะครับ ปูกับปูอันนี้แหละที่ผมไปจับไปหามาเนาะพี่น้อง ส่วนนี้ผมสิดองนะครับ นี่ ผมซื้อกระปุกซื้อน้ำปลามาแล้วนะครับ ผมก็สิทำการดองนะครับ ครับ เห็นไหมครับ ผมล้างให้มันสะเด็ดน้ำจักหน้อยนะครับ แล้วผมก็สิดองนะครับ อันนี้ผมก็ดองไว้แล้ว เดี๋ยวสิซื้อบักหุ่งมาลองตำใส่ลองเบิ่งครับผมนะครับ แซ่บๆ นำกันครับผม เดี๋ยวผมเฮ็ดกันเด้อครับ เดี๋ยวให้เบิ่งเทื่อเดียวบัดสิแล้วพุ้นละครับผม ครับ เป็นการตำปูที่บ่ให้น้ำปูมันฟงนะครับเนาะ ผมก็ตำเอาถุงพลาสติกคลุมไว้นะครับ แล้วก็เจาะรูนะครับ เห็นบ่ครับ ตำไปจนมันแหลกครับผมนะครับ ถุงพลาสติกคลุมไว้จังซี่นะครับ เห็นบ่ โอ้ เริ่มแหลกแล้วผมพี่น้อง เห็นบ่นะครับ คลุมไว้บ่ให้มันฟง บ่ให้มันกระเด็นครับ ครับผม ประมาณนี้ครับ ครับ ตำแล้วก็เอามาแช่น้ำเนาะ เพราะว่าผมสิลาบ ผมบ่ได้เติมน้ำหลายนะครับ ผมสิเอาแบบเหนียวๆ เลยนะครับ ให้มันเหนียวๆ แข็งๆ เลยนะครับผม นะครับ ให้มันแน่นๆ เน้นๆ นะครับ เนื้อหลายๆ เลยครับ นะครับ ผมก็มาคนน้ำ ผมสิตำประมาณสามรอบนะครับ ตำเอาจนเบิดเลยครับผม นี่ครับ อันนี้คือรอบแรกนะครับ รู้สึกว่าเนื้อหลายมากเลยครับ เนื้อบักอย่างหลายเลยครับ คุณบ่ เนื้อบักอย่างหลายเลยครับ รู้สึกว่าเนื้อบักอย่างหลายครับผม หอมหอมพี่น้อง ปูเกาหลีแม่หอมคักดีครับผม แล้วผมจะคนไปเรื่อยๆ ครับผม ครับ ตำเรียบร้อยแล้วครับผม เนื้อปูเน้นๆ เลยครับ นะครับ เป็นเนื้อปูนะพี่น้องนะครับ ค่อยๆ เทลงไปพี่น้อง ผสมกับมัน แล้วก็ค่อยๆ เปิดแก๊สตุ๋นไปทีละน้อยเอาครับ เนื้อล้วนๆ เลยครับ โอ้ บักอย่างหลายเลยพี่น้อง ปู 15 ตัวลงไปครับ เบิ่ง ได้บักหลายเลยพี่น้อง เราต้องคนจั่งซี้ไปเรื่อยๆ เนาะครับ คนไปเรื่อยๆ ถ้าเราบ่คนมันสิจับตัวเป็นแผ่นเป็นก้อนเนาะครับ นะครับ เราต้องคน ค่อยๆ คนตุ๋นมันไปเรื่อยๆ ครับผม นะครับ เปิดไฟอ่อนๆ เฮ็ดไปเรื่อยๆ ใจเย็นๆ นะครับผม นะครับ ห้ามเปิดไฟแฮงเด้อพี่น้อง อย่าให้มันฟด ค่อยๆ เฮ็ดไปครับผม โอ้ หอมหอมครับผม สุกแล้วครับผม เห็นบ่ เนื้อปูครับ เนื้อปูมันปูนะครับผม หอมหอมพี่น้อง เหลืองอุ้ยหุย บัดนี้สิมาปรุงกันเลยครับผม มาครับ ลาบปูครับผม ลาบปูแขนๆ เลยครับผม เห็นบ่ครับ บัดนี้เทใส่ถ้วยกินนะครับเนาะ มาครับ ลาบปูนำกันเด้อครับผม ว้าว เนี่ยเน้นๆ เลยครับ หอมๆ หอมๆ เลยครับผม ว้าว สุดยอดเลยครับ น่ากินมากๆ เลยครับ ดูล่ะ น่ากินมากๆ ครับ มาเบ้อ กินข้าวนำกันเด้อครับผม มาครับ กินข้าวนำกันครับ